เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับก็วันนี้เนี่ยจะมีด่าน EZA ท่าน Beerus เข้ามาให้เราได้ฟาร์มกันแล้วนะครับ EZA บิวเหลืองตัวละครที่เป็นพระเจ้าของ damage แบบตู้มเดียวแตกนะครับคือถึงแม้มันจะมี damage ที่ตู้มเดียวแตกแต่ตัวแม่งเองอ่ะเป็นตัวสาย stack damage งงไหม damage ตู้มเดียวแตกแต่แม่ง stack damage ได้อีกก็เลยเป็นที่มาของตัวละครที่แม่งโคตรแรงแต่ว่าอย่างรู้กันนะครับข้อเสียตัวละครแนวนี้ก็คือมันเฉพาะทางแล้วมันก็เฉพาะทีมันเองทำให้โอกาสในการหยิบไปเล่นเนี่ยมันก็จะมีน้อยแต่ว่า หลังจากการ EZA เนี่ยมันจะ หลังจากถูกอัปเกรดความสามารถมานะมันเก่งขึ้นมามากเลยนะแล้วไอ้ความที่มันเก่งขึ้นมามากขนาดนี้เนี่ยมันจะถูกแบบหยิบเข้ามาหาโอกาสมาใช้เป็นทีมตัวละครหลักได้ไหมเดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันนะครับส่วนเรื่องของทีมที่ผมใช้ผ่านด่าน EZA เนี่ยผมทิ้งไว้ให้ทางขวานะครับทางขวามือนี้ก็ดูได้เลยเป็นทีมของ Power of Wish นะครับโอเคมาเรามาเริ่มดูความสามารถกันเลยนะครับผม ผู้นำเนี่ยจะนำให้กับ Exploding Rage แล้วก็ Realm of God ผู้นำของมันอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือมันจะนำดีขึ้นหลังจากการ EZA คือมันนำทุกอย่างเท่ากันนะครับคีบวก3ทุกอย่างบวก 170% ของเก่ามันจะนำได้แค่แบบ HP 130ไงแล้วก็ ATK Defense 170 ของใหม่คือ HP ATK Defense เนี่ยเหมารวมไปเลย 170% ประมาณนี้นะครับส่วนถ้าไม่ตายก็เป็นการ stack damage 30% แล้วก็ Greatly Lower ATK Defense ของฝ่ายตรงข้ามผมไม่มั่นใจว่าหลังก่อน EZA เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก่อน EZA มีแค่ Lower Defense นะครับก็คือหลัง EZA ไม่ได้เพิ่มอะไรมากเพิ่มแค่ว่าศัตรูเนี่ยโดนลด damage ได้แค่นั้น นะครับการ stack ATK 30% ยังคงเหมือนเดิมลด Defense ยังคงเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือแค่ลด ATK เฉยๆก็ถือว่าไม่ได้สร้างความแตกต่างเยอะขนาดนั้นแต่ก็มีมาเพิ่มก็ดีนะครับส่วนความสามารถ passive อันเนี้ยแตกต่างนะครับแตกต่างแล้วมันดีมากนะครับ God on God Showdown นี่อย่างแรกนะฮะจะมีการตั้งต้น ATK 50% แล้วก็ Defense บวก 200% ตั้งต้นนะครับผมต้องบอกก่อนว่าที่มันตั้งต้น ATK น้อยก็เพราะว่าของเก่านะมันไม่ได้มีการบวกตั้งต้นนะมันมีมาให้แค่บวกหลังยิงแล้วที่มันแรงก่อน EZA ที่มันแรงอ่ะเพราะว่ามันบวกหลังยิงเยอะไงมันตั้งต้นแค่ Defense ก่อน EZA แต่ว่าหลัง EZA เนี่ยเขามีตั้งต้น damage มาให้อย่าดูถูกตัวเลขแค่แบบจำนวน 50% แค่นี้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องมองดูภาพรวมของการ์ดตัวละครนั้นๆว่ามันแรงจากอะไรมีลิงก์อะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งแค่มีการตั้งต้น ATK มาให้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญคุณอันใหญ่หลวงแล้วของบิลตัวนี้แล้วก็จะมีการบวก ATK อีก 150% เมื่อโจมตีท่าไม้ตายเนี่ยครับอันนี้แหละครับคือพลังที่บวกก้อนใหญ่ของมันนะครับต่อมาเป็นความสามารถอันใหม่ที่ดีมากๆต่อบิลนะครับส่งผลดีของมันมากๆเลยก็คือการป้องกัน damage นะครับบิลเหลืองจะมีการป้องกัน damage ที่รับเป็นจำนวน 40% นะครับเมื่อเขาเนี่ยเก็บลูกแก้วไป3ลูกหรือมากกว่าแล้วก็จะกัน damage เพิ่มเติมอีก 30% ก่อนจะทำการโจมตีนะครับก่อนจะโจมตีจะมีการ damage เพิ่มถ้าหากว่าบิลเนี่ยเก็บลูกแก้วไปได้7ลูกหรือมากกว่า ก็ทำความเข้าใจนะครับไอการเก็บบอล3ลูกเนี่ยการ damage 40% เนี่ยมันจะอยู่ติดตัวใน turn นั้นเลย ถ้าเกิดว่าคุณโจมตีไปแล้วเนี่ยการ damage 40%เนี่ยมันก็ยังคงอยู่ แต่ว่าไอการ damage 30%เพิ่มเติมตรงเก็บ 7 ลูกเนี่ยมันจะกันก็ต่อเมื่อมันโดนโจมตีดักหน้านะครับถ้าบิวโจมตีไม้ตายไปแล้ว หรือว่าโจมตีอะไรไปแล้วเนี่ยการ damage 30%ตรงการเก็บบอล7ลูกเนี่ยก็จะหายไปนะเพราะเป็นการกัน damage ก่อนโจมตีนั่นเองนะครับถือว่าเข้าใจตรงกันเนาะ ส่วนความสามารถต่อไปนะครับเป็นความสามารถที่ถูกอัปเกรดเข้ามาหลังจากการ EZA ก็คือการบวก ATK Defense อีก 150% ใน turn เดียวกันที่ตัวละครตัวนี้นะครับได้รับการโจมตี ก็คล้ายกับพวกตัวละครตามสไตล์บิวอะครับบิวแดงบิวอะไรก็ว่านไปที่มันต้องโดนโจมตีก่อนแล้วค่อยแรงขึ้นไอบิวนี้ก็เหมือนกันนะครับได้ ATK Defense เพิ่มขึ้นอีก 150% นะหลังโดนเตะตัว1ทีนะครับค่อนข้างจะบวกพลังได้หนำใจมากๆนะครับสมกับเป็นเทพจริงๆ แล้วก็ความสามารถต่อไปนะครับความสามารถสุดท้ายนะครับบิวเหลืองจะมีการสุ่มเปลี่ยนลูกแก้วในสนามให้กลายเป็นสีรุ้งแล้วก็มีการโจมตีเข้าสี ถ้าหากว่ามีตัวละครที่อยู่ใน cat Realm of God เนี่ยเป็นฝ่ายศัตรูนั่นเอง ก็ถ้าเกิดว่าเจอพวก Realm of God ในฝ่ายตรงข้ามเนี่ยบิวจะเก่งขึ้น เก่งขึ้นคือไม่ได้เก่งด้านบวกพลังเปอร์เซ็นต์นะมันจะเก่งตรงที่ว่ามันเล่นง่ายขึ้น มีตีเข้าสีมีเปลี่ยนบอลประมาณนี้นะครับหมายความว่าไม่ต้องเจอ Realm of God ก็ได้ แต่ว่าอาจจะเล่นยากขึ้นนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่เจอ Realm of God เนี่ยแต่ถ้าคุณได้ปลดเส้นทางอัพคีนำเนี่ยมันก็ถือว่าเล่นได้ไม่มีอะไรไม่มีขัดไม่มีข้องอะไรเท่าไหร่นะครับผมอย่างน้อยมันก็อาจจะมีขัดใจแค่เรื่องการเก็บลูกแก้ว อาจจะต้องใช้กินบอลนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะต้องหิวบอลสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนบอลมาให้ ซึ่งก็ถือว่าสำคัญไหมสำคัญอยู่แต่ไม่ได้สำคัญส่งผลต่อแบบเปลี่ยนชีวิตมากขนาดนั้นนะครับต่อมานะครับ ตรงนี้มี Active Skill นะครับ เป็นตัวละครตัวเก่าและมี Active เหมือนกันนะครับ เงื่อนไขในการทำงาน Active ก็คือมีเลือดที่ 70%หรือว่าต่ำกว่าหลังเวลาเนี่ยผ่านไป 4 turn ประมาณนี้นะครับ นี่คือเงื่อนไขที่แบบว่าง่ายๆเลย มี 4 turn ขั้นต่ำแล้วก็เลือดต่ำกว่า 70%หรือว่าเท่ากับถึงสามารถกดใช้งานได้ โดยที่เอฟเฟกจาก Active Skill เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม buff ตัวเองนะ เป็นการเพิ่มพลังตัวเอง ไม่ใช่การโจมตีเพิ่มหรืออะไร ซึ่งการ buff ตัวเองตรงนี้เนี่ยจะทำให้ตัวเองนะครับได้รับ ATK Defense เพิ่มขึ้น 50% นะครับ มันยังบวกเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะพอใช่ไหม กู buff เพิ่มจาก Active เข้าไปอีก 50%พร้อมกับโจมตีเข้าสีแล้วก็การันตีในการโจมตีโดนศัตรูแน่ๆใน1 turn นั้นเลยนะครับ เพราะบางโอกาสเนี่ยศัตรูมันสามารถหลบเราได้บางด่านไง ซึ่งถ้าเกิดว่าบิวใช้ตรงนี้ไปเนี่ยบิวโจมตีโดนศัตรูแน่ๆ1 turn เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันจะหลบหรือไม่หลบอะไรยังไง โดยรวมคือเก่งขึ้นกว่าเดิมตรงที่ว่ามีการ damage มาให้แหละ เพราะว่าก่อน EZA เนี่ยมันมีเรื่องของความบางนะครับ ต้องโดนตีดักหน้าแล้วค่อยแรงใช่ไหม แต่ว่ามันอาจจะบางเกินไปในการรับการโจมตีดักหน้าเนี่ยบางทีโดนเตะเจ็บได้ แต่ว่าหลัง EZA เนี่ยมันมีการ damage สูงสุด 70%น่ะก่อนโดนโจมตีนะครับ แล้วบวกกับว่าพลัง defense เปอร์เซ็นต์ก็บวกมาเยอะขึ้น ยิ่งเปอร์เซ็นต์ damage ไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียว ดังนั้น โอ้โห แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามแล้ว ที่ผมพูดมานี่คือไม่นับเหมารวมกับเรื่องของ status หลัง EZA ที่เพิ่มขึ้นมาเป็นหลัก 20,000 นะครับ ATK 21,000 นะฮะ นี่คือ stat LR เลยก็พูดได้ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าบิวเหลือง EZA จะแรงระเบิดโลกแค่ไหนนะครับ และตัวละครผมเนี่ยเป็น stat ดาวลุงด้วย stat ดาวลุงอัพลิงก์10นะครับผมน่าจะสะใจไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว ส่วนสุดท้ายนะครับเรื่องของการอัพเส้นทางเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำให้อัพคีนำเบิ้ลตามนะครับถ้าใครได้ปลดทางขึ้นมาแล้ว หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า โตมันเองเนี่ยเป็นตัวละครเฉพาะด่านอาจจะไม่ได้หยิบมาใช้งานบ่อยเล่นเฉพาะด่านที่เจอกับพวก Realm of God เนี่ยคุณจะอัพเบิ้ลนำคีตามก็ได้ เพราะว่าเวลามันติดเบิ้ลเนี่ยมันได้ stack damage เพิ่มไงแล้วก็มีตีเข้าสีตอนเจอพวก Realm of God อยู่แล้ว แต่ที่ผมแนะนำให้อัพคีนำก็คือในบางโอกาสเนี่ยเราอาจจะหยิบไปเล่นในด่านที่ว่าศัตรูไม่ใช่ Realm of God ก็เลยเผื่อ critical ไว้ให้มันหน่อยเวลามันตีแรงๆ damage แบบ10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยเวลาติดคีจะได้แบบยิงสะใจขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวมันเองก็คือตัวละคร damage นะครับตัวละคร damage ถ้าขาด damage critical ไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ damage ที่เราจะสะใจได้ใช่ไหมล่ะ ประมาณนั้นคีนำเบิ้ลตามหรือว่าเบิ้ลเบิ้ลนำคีตามก็ได้ ตามความชอบของคุณตามความศรัทธากันเลย เอาละครับจะมาเล่นกับด่าน Red Zone ซามัสกันนะครับ อันนี้คือเรียกว่าวัดไปเลยว่าระหว่างเทพเถื่อนกับเทพแท้เนี่ยใครจะแน่กว่ากันนะครับ ผมว่าบิวเหลืองอะไหวเว้ยแต่ว่าทีมอาจจะไม่ไหว นะไอพวกคู่ลิงก์ของแม่งอะบิวแดงหรือว่าวิสม่วง EZA เนี่ยอาจจะรับพลังของด่าน Red Zone นี้ไม่ไหว ก็ก่อนจะไปเล่นกันเนี่ยขอบอกกันเลยว่าคลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยนะครับ น่าจะเห็นคลิปนี้ลงสักช่วง2 ทุ่มประมาณนั้น ขอไปจริงๆลงไม่ทันนะผมตื่นตอนเย็นเลยอะแล้วแบบไอ้เหี้ยลืมไปว่าวันนี้ EZA วิวเข้านี่หว่า ไม่ใช่อะไรที่ผ่านมาแบบ 4-5 วันนี้คือผมเล่น Spider-Man 2 เพลินเกินนะครับไม่ได้มีเวลาไปลงคลิปหรืออะไรติดจัดๆก็เลยนะ ขอมอบซะโดยดีนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมกลับมาแล้วนะมาลองดูพลังของบิวเหลือง EZA กันดีกว่านะครับเปิดมาได้ turn perfect ใช้ได้นะ มีวิสคอย support ให้ แต่จะไม่มี link skill เท่าไหร่นะ เพราะว่าบิวลิงก์กับวิสม่วงมันก็พอได้แต่มันได้แค่3ลิงก์นะครับ ไม่ได้เวอร์มากเหมือนกับลิงก์คู่กับบิวแดง LR อะไรอย่างนั้น แต่ก็พอได้อยู่นะ เอาเป็นว่า ยังไงก็คือน่าต้องใช้ item ไปก่อนนะครับ เก็บลูกแก้วไป 3 ลูกนะ นี่เห็นไหมคือผมชอบอย่างหนึ่งหลัง EZA คือมันมีกัน damage มาให้แหละ กัน damage 30%นะครับ เมื่อเก็บบอล 3 ลูก แล้วไอ้การที่ว่าเราเก็บบอล 3 ลูกเนี่ยมันไม่ได้เก็บยากนะครับ เก็บแค่ 3 ลูกเองเนี่ยก็ได้แล้วกัน damage 30%เฮ้ย กัน damage 40%เออ ไอ้30 จะกันเพิ่มเติมเมื่อเราเก็บไป 7 ลูกอะไรแบบนั้น ซึ่งดีมากนะครับทำให้กลบจุดเสียของบิวได้เลยเพราะว่าบิวเนี่ยมีพลังป้องกันต่ำนะครับ จะเห็นได้ว่า defense ตัวเลขของบิวเนี่ยอยู่ที่ 250,000นะครับมันน้อยมาก ถ้าคุณไม่ได้เก็บบอล 3 ลูกเนี่ยคุณเตรียมตัวโดนเตะตายได้เลยนะเพราะมันจะบางมากเลยดังนั้นเนี่ย ความสำคัญในการเล่นก็คือพยายามเก็บบอลให้ได้ขั้นต่ำ3ลูกก่อนที่เหลือค่อยว่ากันนะครับเราต้องหาให้บิวเนี่ยได้กินบอลให้ได้ขั้นต่ำ3ลูกแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วในการเล่นนะครับผมถ้าเก็บ7ลูกได้ก็ยิ่งดีแต่ว่า7ลูกเนี่ยมันก็จะได้แค่เรื่องกัน damage ก่อนโจมตีนะครับคือในการที่ว่ามันโดนดักหน้ามาเนี่ยมันจะโดนโจมตีเข้ามาไม่เข้าก็ถือว่าดีแต่มันแบบ ถ้าเทียบกันแล้วอ่ะการ damage ติดตัว 40% เนี่ยสำคัญยิ่งกว่างั้นก็คือเก็บ3ลูกไปก่อนนะครับโฟกัสแค่จุดนี้จุดเดียวก็พอแล้วเอาละครับทุกคนมาลองดูกันว่า damage ของบิวเหลืองเปิดมาจะเท่าไหร่นะดาวลุงลิง10ลิงกับวิสม่วงโดนเตะดักหน้าเปิดมาปั๊บ10ล้านแบบไม่ต้องมีข้อกังขาอะไรทั้งนั้น10ล้าน easy ว่ะ <laughs> อะไรคือการเปิดมายิง10ล้านวะเฮ้ยโอ้โหบ้าไปแล้ว ไม่มี item ไม่มีอะไรขนาดไม่ได้ลิงก์กับบิวแดงนะเนี่ยโดนไม้ตายเข้ามาเท่าไหร่มาลองดูกันนะฮะ กัน damage อยู่นะ ฟึบ ไม่เข้าโอ้โหก็เพราะว่าเรามีกัน damage ทับยังไงล่ะมันจะไปเข้าได้ยังไงว่ากัน damage ทับกัน 80% เข้าก็บ้าแล้ว นะ แต่ถ้าเกิดผมมองว่าถ้าเกิดมันไม่ได้มีกัน damage จากตัว item นะ ผมน่าจะโดนผมว่าน่าจะโดนไม้ตายเข้ามาสักหลักแบบ ประมาณแสนแสน up 200,000ประมาณนั้นนะครับตายชิบหายหมดประมาณนั้นอ่ะ เพราะว่ามันจะมีการบวก ATK Defense 150% ได้ไงหลังจากโดนโจมตีดอกแรกใน turn แล้วแบบบวกกับว่า defense หลังโดนเตะปุ๊บเนี่ยมันดีไปหลัก 300,000 400,000 น่ะลองคิดภาพนะ defense หลัก 300,000 400,000 กัน damage 40% ผมว่ามันพอไหวอยู่เว้ยผมว่ามันพอแท้งไหวกับด่านพวกด่านสามารถ red zone อยู่อาจจะเป็นที่ว่ามันชนะทางสีม่วงนี่แหละมันเปิดมา phase แรกมันชนะทางสีก็ว่ากันไปโอเคครับคราวนี้มาลองดูในรูปแบบที่ว่าบิวไม่ได้มีคู่ลิงก์อย่างวิสและมีลิงก์แค่2ลิงก์ไม่มี support damage มันจะขั้นต่ำเท่าไหร่ลองดูกันเพราะนี่ถือว่าเป็นกรณีที่ว่าแบบว่าแม่งแบบ มันสุดๆแล้วอะแบบว่าพื้นฐานขั้นต่ำของ damage สุดๆแล้วนะลิงก์ไม่กี่ลิงก์นะครับผมอ่ะโดนไม้ตายดักหน้าไม่เข้านะครับเพราะเมื่อกี้ผมเก็บบอลไปแล้ว7ลูกบวกกับ item วิสนี่คือ damage เข้า9อ่ะ9หน่วยนะฮะโคตรโหด damage 8 ล้าน 9นะครับอันนี้คือ damage เวอร์ชันไม่มี sup แล้วก็คู่ลิงก์ไม่มีเลยมีแค่2ลิงก์ที่แชร์กันเท่านั้น คือจะเห็นได้ว่า damage พื้นฐานของพี่แกนี่แบบว่า นี่ damage พื้นฐานจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้คือ damage พื้นฐานจริงๆเว้ยต่อให้คุณเจอด่านที่ไม่ใช่ Name of God เนี่ยมันก็ไม่ส่งผลต่อ damage นะครับ damage ก็ยังคงทำหลักอย่างเงี้ย8ล้าน9ล้านได้เหมือนเดิม ขอแค่ว่าคุณยังมีคู่ลิงก์ขั้นต่ำสัก2ลิงก์อ่ะลิงก์ Godly Power ลิงก์ Fate Battle แค่2ลิงก์อ่ะทำ8ล้าน9ล้านได้แล้วนะครับ ต้องโดนโจมตีดักหน้าด้วยนะ ประมาณนั้นนะครับผม ตัวแม่งแบบว่าสมบูรณ์แบบนะครับข้อเสียคือข้อเดียวคือมัน อาจจะมีโอกาสหยิบมาใช้งานน้อยนะครับทีมมันไม่ได้เก่งตามตัวละครมันนะอย่างน้อยมันก็มีตัวละครที่เก่งบางตัวเช่น EZA View ไอตัว LR สีแดงเล่นได้นะครับเป็นคู่หูคู่ลิงที่โอเคตัวหนึ่ง แต่ว่าลูกทีมที่เหลือเนี่ยอาจจะไปไม่ไหวไง แต่ผมว่าน่าจะพอเล่นได้แหละเพราะว่าทีมทีมนึงเนี่ยขอแค่มีตัวละครหลักคอยแบกให้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีแล้วนะครับอย่างน้อยเนี่ยทีมนึงต้องมีเสาหลักของทีมไว้ก่อนเว้ยซึ่งบิวเหลืองเป็นเสาหลักได้ตอนนี้ นะครับอาจจะต้องพึ่งเงื่อนไขเก็บบอลนิดนึงโดนตีดักหน้าสักหน่อยนะครับผมแต่ประเด็นก็คือตอนนี้เรายังหาโอกาสหยิบ คู่เขาเนี่ยไปเล่นคู่กันไม่ได้เลยครับเพราะว่าด่านยังไม่น่าจะเอื้ออำนวยเท่าไหร่เพราะเฟสต่อไปก็เป็นสีเหลืองแล้วไงเดี๋ยววิสม่วงไม่น่าไหวอ่ะให้มันอยู่ไกลๆก่อนแล้วกันวิสม่วงนะคราวนี้เดี๋ยวมาลองดูเวอร์ชันที่ว่า ไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจาก ลิงก์เดียวก็คือลิงก์ Fierce Battle กันบ้างดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมอยากเห็นกันไหมว่า ลิงก์เดียวนะครับพลังของบิวเนี่ยมันยังจะทำ damage ได้หลักเท่าไหร่กันอันนี้เก็บบอล8ลูกนะครับกัน damage ดักหน้าแบบเต็มสูบเลยทีเดียวแต่ว่าตัวด้านหลังนี่แหละน่า จะโดนหลายแสนอยู่เหมือนกันไอ้ตรง8ปีนะ มาครับ มา damage ผมว่า ลิง Fierce Battle ลิงเดียวแต่ด้วยความที่ว่ามีบวกหลังยิงมันเยอะมากเนาะแล้วมีจากการ stack damage มาให้อีกน่าจะประมาณ8ล้านประมาณนั้น7ล้าน8ล้านน่าจะ8ล้านแหละ มี stack อยู่แหละ8ล้าน8นะครับเกือบ9ล้านถ้าเป็นการตีดอกแรกของเกมน่าจะประมาณ7ล้านนะผมว่า7ล้านกว่าๆนะครับ อันนี้มารวมเรื่องการ stack ได้ไง มาโดนยิงไม้ตายกลับแล้ว บอกเลยว่าแกยิงไม่เข้าหรอกเพราะว่าเนี่ยคือเทพแท้ว่ะไม่ใช่เทพเถื่อนเหมือนแกเป็นไง โดนเข้าหลัก10หลักหน่วยเป็นว่าเล่นเนี่ยเพราะว่าพลังของการป้องกัน damage คืออย่างที่บอกว่าตัวละครแนวป้องกัน damage อะข้อดีอีกอย่างก็คือเวลาคุณใช้ item ช่วยป้องกันอะมัน จะหนามากเพราะมีกัน damage ทับซ้อนกันระหว่างตัวของความสามารถตัวละครมันเองแล้วก็ item ช่วยกัน damage ของตัวละคร item ด้วยนะครับเดี๋ยว turn หน้านะครับเราจะได้เห็นสุดยอดความทรงเครื่องทรงพลังของบิวเหลืองกันว่าเวลามันมี support แบบ อยู่ล้อมลุมกันแล้วเนี่ย support ซ้าย support ขวา support เต็มไปหมดแล้วแบบโอ้โหคือเดือดอะ damage เดือดแน่ๆนะครับ นะ ขอให้มันตีดักหน้าใส่ turn หน้ามาแล้วกันจะได้แบบได้ buff เพิ่มนะครับเพราะว่าไอ้ damage สำคัญของบิวเหลืองก็มาจากการโดนตีดักหน้าแหละถ้าเกิดมันไม่ได้โดนโจมตีดักหน้าเนี่ย damage มันจะขาดไปหลายเปอร์เซ็นต์มากๆขาดไปเยอะหลายล้านเลยนะครับดังนั้นมาดักหน้ามา สวยนั่นแหละครับโอ้โหได้กด active ด้วยไอ้เหี้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้แต่เสียดายผมไม่ได้นั่น ผมไม่ได้ใช้ standby skill ของ8ปี ผมกะว่าให้มันเลือดต่ำกว่า 50% จะได้ใช้ได้ซึ่งมันไม่ต่ำว่ะเสียดายมากเลยก่อนจะกดใช้งานนะครับ defense ตั้งต้นของพี่แกอยู่ที่ 250,000 ตอนนี้มากดใช้งานกัน
残念だが、破壊するのは僕の仕事なんだ。破壊神をなめるなよ。
จะเห็นได้ว่าหลังกดใช้งาน Active นะครับ Defense ขึ้นมาเป็นหลัก 380,000 จาก 250,000 ซึ่งผมมองว่า 380,000 เนี่ย คือหลังจากโดนเตะดอกแรกเนี่ยได้ ATK Defense 150% ใช่ไหม Defense แม่งเด้งไปหลักแบบ 500,000 600,000 ได้แล้วอะตอนนั้นอะนะครับ แล้วก็กัน damage นะเก็บไป 3 ลูกขั้นต่ำก็ได้กัน damage อีก 40% คือแค่มีกัน damage 40% ก็เพียงพอแล้วสำหรับ Defense ของมันระดับนี้ ถ้ามันโดนเตะมาก่อนนะแต่ถ้ามันโดนเตะดอกแรก โดนโจมตีดอกแรกเข้ามาเป็นท่าไม้ตายเนี่ย อันนี้คิดหนักเหมือนกัน เพราะผมอาจจะตายได้ แต่ว่าน่าจะไม่มั้งนะ เป็นไปได้ก็คือถ้าอยากชัวร์ก็ต้องหาบอลเก็บให้ได้7ลูกนะ แต่ว่าผมเมื่อกี้มันไม่ถึงนะครับ บอลมาได้แค่นั้นจริงๆ มันได้แค่แบบ6ลูกอะนะ ก็โอเคทุกคน มาลองดู damage ของบิวเหลืองท่านเทพจักรวาลที่7ของเรากันดีกว่านะครับ ว่าจะแรงแค่ไหน โดนเตะปุ๊บ defense เด้ง มาปาบ17 ล้าน let's go ตีเข้าสี17 ล้านนะครับ ไม่ต้องมีข้อกังขาเลยทั้งนั้นปาบดีดเข้าไป <laughs> เลือดหายเป็นข้อเป็นน้ำเลย ติดเบิ้ล18 ล้านนะครับ เด้งมาทีคือเด้งเป็นล้านนะครับ พลังของบิวเหลือง นี่แหละ ความโกงของแม่ง damage แบบ output โคตรแรงนะครับผมเป็นตัวละคร damage ที่แบบว่าแรงมากๆ damage ได้ป้องกันพอได้นะ ไอ้เมื่อกี้คือมันที่มันโดนเตะ 90,000 ดักหน้าเข้ามาไม่ต้องแปลกใจ ด่านมันตีแรงอยู่แล้วนะครับ ไอการโดนเตะดอกแรกเนี่ยมันจะมี defense หลัก 380,000 อยู่ไง แต่ว่าหลังสังเกตเมื่อกี้ว่าหลังจากที่โดนเตะดอกแรกไปแล้วเนี่ย โดนเตะเข้ามารอบ2เนี่ยมาโดนเตะเข้ามาเหลือหลัก10แล้ว เพราะว่า defense มันเด้งขึ้นมาเยอะมากก็เลยโดนเตะไม่เข้าแล้วหลังจากนั้นนะครับผม ก็จะบอกว่าเป็นตัวละครที่จะได้ทั้งแบบเรื่องของการ tank ทั้ง damage ก็พูดได้แหละครับตัวนี้ แต่มันอาจจะแบบว่าไม่ได้เล่นง่ายเหมือนกับพวกตัวละคร tank damage อย่างเช่นพวกสามัดนาเนาหรือว่าพิโกโลเขียวแกมมาวันอย่างนั้นนะไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่ามันมีเรื่องของความเรื่องมากของแม่งอยู่เรื่องการแบบโดนดักหน้าก่อน หาคู่ลิงก์อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายเรื่องเหมือนกันนะฮะต้องเก็บบอล3ลูกต้องเก็บบอล7ลูกอะไรก็ว่านไป มันมีโอกาสแบบเรื่องมากนิดนึงนะครับ แต่ถามว่าเล่นเล่น มันพอใจไหมเนี่ยก็ลองถามใจคุณดูแล้วกันว่าคุณพอใจกับ damage ระดับนี้หรือเปล่า ไอ้ damage 10 ล้าน2รอบเมื่อกี้คือแบบทำให้ซามัสของเราแบบใกล้ตายกากเลือดเลยนะครับทำให้เราก็เล่นง่ายขึ้นไปอีกไงสามารถปิดด่านได้ไวขึ้น ต้องขอบคุณ damage อันมหาศาลจากบิวเหลืองเมื่อกี้เลยนะครับ แม่งยิงไปกี่หลอดอะ3หลอด4หลอดได้เนี่ยเมื่อกี้ไป17 ล้าน18 ล้านนะครับผมนะก็จัดเข้ามา ก็ว่ามาก็ว่ามา active กูใส่ active หมดอะมา นี่มัน active ของร่างบูชัดๆยิงเข้าไป ต่อยหน้ามัน แบบ มึงไม่ตายก็เลี้ยงไม่ตัวละเพื่อนเอ้ย ไม่ตายก็ให้รู้ไปสามัด มันโดน double เบโต้ต่อยอัดหน้าแล้วก็ นะครับความเกณฑ์พี่แกก็คือนี่แหละหลบ นะครับ การเอาตัวรอดเป็นยอดดีหลบ 100% มันจะไม่โกงได้ยังไงผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงแบบว่าเกลียดเบโต้เวอร์ไวอ่ะ คือผมเข้าใจ damage แม่งเบาเว้ยแต่มัน บางคนเขาบอก damage สมัยต้องถึง10ล้าน9ล้าน8ล้านอย่างนี้มันเบาเกินไปแต่คุณต้องดูว่าหลักๆความสามารถแม่งอ่ะ ทำอะไรได้บ้างนอกจาก damage อย่าดูแค่ damage นะครับคือมันเกณฑ์ที่ว่ามันหลบได้ มันแทงมันตีเบิ้ลได้ไม่ใช่ว่า damage ตกต่อการโจมตีครั้งเดียวได้แค่8ล้านถือว่าเบามันมีการตีเบิ้ลไม่รู้กี่ครั้งนะครับเบิ้ลประมาณ4รอบ3รอบ5รอบได้รวมกันแล้วเนี่ยมันแรงกว่า damage ตุ้มเดียวแบบเป็น10ล้าน20ล้านด้วยซ้ำผมไม่เข้าใจไหมว่าทำไมคนถึงแบบว่าบอกว่าเบโตบูตัวนี้มันกากมันไม่ได้กากนะ มันเก่งนะครับผมขอค้านจริงๆอันนี้ ผมเข้าใจบางคนก็อาจจะขัดใจบางเรื่องที่ผมเห็นด้วยไงแต่บางคนเขาแบบรู้สึกว่าตัวมันกากเพราะ damage มันต่ำผมก็แบบอันนี้งงจริงผมต้องค้านจริงๆว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันไม่ใช่นะ นะครับตามนั้นนะครับผมก็นี่แหละนี่คือบิวเหลือง EZA damage ถล่มโลกจริงๆมันสามารถแบบว่าเปิดมาทำหลัก10ล้าน EC ได้เมื่อก่อนก็ทำได้แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งเมื่อก่อนแบบเปิดมายังยิงแบบ4ล้าน5ล้านใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย แค่คุณมีคู่ลิงก์นะครับแค่คุณมีวิสม่วงยืนคู่กันเปิดมาโดนดักหน้าปุ๊บ10ล้านเลยนะครับผมยังไม่เคยเล่นคู่กับบิวแดงด้วยซ้ำนะถ้าเล่นคู่กับ LR บิวแดงเนี่ย damage ได้เท่าไหร่ใครลองมาแล้วบ้างคอมเมนต์มาแชร์บอกกันได้นะครับผมน่าจะไปหลัก10ล้าน11ล้านได้เลยนะครับถึงแม้บิวแดงจะไม่ได้ support ให้กับบิวเหลืองก็ตามแต่ว่าด้วยพลังของการแชร์ลิงก์อะครับผมน่าจะเดไปหลัก11ล้านได้เปิดมายิง11ล้านโอ้โหมันเป็นอะไรที่เวอร์มากนะ อย่างที่บอกไปข้อเสียอย่างที่น่าเสียดายของตัวละครนี้มากก็คือเรื่องของการ หาทีมให้เขาอยู่นะครับมันค่อนข้างจะมีน้อยเหมือนกัน นั่นแหละแค่นั้นแหละส่วนเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานการเล่นในด่านยากๆเนี่ยมันถือว่าดีงามมาก ไอเรื่องการ damage ของแม่งเนี่ยดีงามที่สุดแล้วในบรรดาการ EZA ของตัวละครตัวนี้นะครับในบรรดาด้วยความสามารถหลัง EZA ของแม่งอ่ะการป้องกัน damage ที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยโอ้โหของดีสุดแล้วนะครับลองคิดถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีการ damage เข้ามาเนี่ยมันแทบจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลยเว้ยเพราะว่าแต่เดิมก็คือก็ตีแรงก็รู้แหละตีแรง stack ได้ตีแรงอะไรก็ว่านไปแต่ถ้ามันไม่มีเรื่องของการป้องกันที่ดีขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือนเดิมเลยครับดังนั้นต้องขอบคุณทีมงานมากที่ว่า EZA เข้ามาเนี่ย buff ให้ตัวละครมันเองมีเรื่องของการ damage เพิ่มมาเยอะขนาดนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามเหลือเกินนะครับโอเคแบบต่ำและต้องรีบจบคลิป นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะคลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย